เสือใต้ส่งเข้าประกวด
พี่น้อยอภิชัย ได้เป็นคนที่สอง
แฮนดี้แคป 2มีดอยต่างหาก เมื่อกี้บอกว่าดอหาง
เยี่ยม
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแห่ฝ่าวงล้อมลุยเข้ามาฆ่าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
ส่วน ไทเกอร์มาต้องเล่น20 บาท
แผ่นดินไทยด้านเดือดท้าข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีร้องโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปลาชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์
แล้วไหนบอกว่าตีได้ 100 กว่า แบบนี้ ไม่ใช่แล้วมั้ง
สวยมาก พี่เลิงนักบินหาลาบ น้องจ๊อบ
Lady and gentlemen จ็อบ รัตนะ พร้อมขับ ส่งเข้าประกวด แฮนดิแคป 1
<laughs>
ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างปางตีเจ้าฟางไม่แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนโจมตีเจ้าฟาง
ออกด้วยเหล็ก
Good shot
โอ
ปรบ้มือ
200 กว่า
ไปเลยโค้งคัดเลย
จบ
ถ้าเกิด
2,000 2,000 4,000
ถ้า20ไม่ต้องต่อไทเกอร์วูดมาก็ไม่ต้องต่อผมถ้า20นะแต่ถ้า5 50จะต้องขออนุญาต
แล้วมีทีมไหมทีมเท่าไหร่
ทีม
98 เทอร์โบวะ มันก็มีโจทย์นะ98 เทอร์โบ
นั่นเป็น
ก็ตีเก็บ
กฎมันกฎของกวนอยู่แล้ว
ผมตีสุชินครับ
ไม่ได้เจอไอ้เรื่องนาน
โอ้ไม่ได้เล่นมา6 เดือนเนี่ยใจเกินร้อย
เฮ้ย
ออกขวาออกขวา
ไอ้โนมาดิ
ออกขวาออกขวา ยุทธจากทีมลูกรัตนะ
ผมรู้ว่า เพราะผม
ครับ ครับ
ทีมนี้ก็ต้อง
พี่ตุ๋ย จากทีม125กอล์ฟคลับ
อ่าน
ออกขวาไปหน่อยพี่ตุ๋ย เยี่ยมครับเยี่ยมครับ ยุทธจากทีมลูกรัตนะ
ผมรู้ว่า เพราะผม
ครับ ครับ
ทีมนี้ก็ต้องตามผม
ทีม ลูกรัตนะ
รีบ อันนี้มา
เหมือนเดิม เหมือนเดิมก็เหมือนเดิม
เยี่ยมครับ
เฮ้ยมัน อะไรก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมมันเล่นกัน
VIP จากทีม VIP
Lady and gentlemen VIP เสเทือง
พลโท
Handicap zero
พลโทประเทืองผู้จัดการสนาม
นี่ปล่อยตัวเหมือนในนั่นเลยว่ะ
กอล์ฟค่ายจิรประวัติ หลายคนสุดท้ายครับ
แล้วมีสองลูกไหมคนนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เยี่ยมครับ
Good shot
ตรงเหน่งกู๊ดช็อต
proper
ท่านพลตรีวิเชียร ครับ ท่านพลตรีวิเชียร ได้ครับ เยี่ยมครับ
ไม่ได้เว้ย
อีกไหนคนแรกเลย คนสุดท้าย
อ๋อพี่เอตีไม่ได้นี่ว่าขึ้นไม่ได้เพราะว่าเลยนี่ว่าถึงเฮ้ยเลย ใจเย็นครับใจเย็นครับ
พักก็เลยนั่นเลย
ได้ไม่ได้กติกา
ก็ต้องอยู่
ผมบอกไปแล้ว บอกว่าเนี่ยจัดแค่ที่คนไม่ต้องดูเลย
จากทางนี้
ดังละครที่คุณต้องแสดง มันเป็นไปเพราะอำนาจบางอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกอย่าง รักอยู่เหนือใจ ใครอยู่เหนือคุณ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อนุ สกอร์ม้า44 44
ดังละครที่คุณต้องแสดง มันเป็นไปเพราะอำนาจบางอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้
ออกขวานไปนิด พี่ธเนศครับจากทีม ลูกรัตนะ กอล์ฟครับ
มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกอย่างพลังแห่งรัก ใคร
พิทักษ์จาก ปานบุรี เสือใต้ ม้า46 46ออกขวาไปนิด ไปครับพี่เอเมืองชน48 48เยี่ยมครับเยี่ยมมากเรียกเมืองการ45 45 <laughs> ยิงได้ตรง ตีไกลได้ตรง โอเคไหมโอเค เยี่ยม ท่านภูมิกับภานุ จากทีมลูกรัตนะ
จากเป็นคนที่เคยเฉย ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัว
แอร์ร้อน
โอเคครับ พี่ตุ๋ย จากทีม125กอล์ฟครับ
ผู้จัดการท่านตีทุกวันท่านก็อยาก
งาน
ออกขวาไปหน่อยพี่ตุ๋ย เยี่ยมครับเยี่ยมครับ พี่ชินได้รอบ
ฝีมือไม่เท่าไรแล้ว
ไปอีกแล้ว
ผมอยู่มักขวานะไม่บอกให้เพื่อน
ขวา VIP จากทีม VIP
Lady and Gentlemen VIP เสเทือง
พลโท
Handicap Zero
โอ้โห
พลโทประเทือง ผู้จัดการสนาม
นี่ปล่อยตัวเหมือนเลยนั่นเลยว่ะ
กอล์ฟค่ายจิรประวัติ ได้คนสุดท้ายครับ
แล้วมีสองลูกไหมคนนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เยี่ยมครับ
Good shot
ตรงเหลงกู๊ดช็อต
proper
ท่านพลตรีวิเชียร
ไปได้ไหม
ครับ ท่านพลตรีวิเชียร ศรีเชียร ได้ครับ เยี่ยมครับ
แข่งใช้ได้ไหม
เยี่ยมมาก ตุ๋ยพัดพา
เลยเฉย
เบาไปหน่อย เบอร์ดี้
โดนเอาคืนแล้วมั้ง
เบามากพี่ชินเบามากเบา
โอ้
พี่เบส พัดพา
เยี่ยมเลยน้ำหนักสุดๆ
เลยไปนิดนึง
บ้างน่ะ
เสเชียนพัดพา ลง โอ้โห เกือบไป คุยการเทืองพัดพา
ไม้เขายังไม่ลง
เกือบลงที่สุชินพัดพา โอเค พา ลูกี้ โอ้หลุดหน่อยวะหลุดหน่อย
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดกวนใจใคร
เวลากูตั้งใจแล้วเป็นอย่างนี้
สบายสบาย หากเราจะคบกันไป ฉันขอเพียงความรักและจริงใจ
นี่ตรงนี้
ไม่เคยต้องการอะไร สบายสบาย แล้วเธอก็คงเข้าใจ
โอเค
เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป จะทุกข์จะสุขเพียงไหน สบายสบาย
แรง
แม้วันใดที่ใจเธอเปลี่ยน ไม่เห็นจะแปลกเมื่อรู้จากปากว่าคิดจะจากฉันไป ก็คงเข้าใจ ว่าเธอต้องไป ก็คงเสียใจและคงเสียดาย แต่ก็ยังสบ
โอ้ยเยี่ยมมาก
สวย
าย
เยี่ยมมาก
สวยเรียบร้อย
หากเธอจะทิ้งกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่ฝืนใจใคร ก็คงเลิกรากันไป แบบสบาย
เกือบลง
สบายสบาย แล้วเธอก็คงเข้าใจ
โอ้
เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป
กวนอะไรนะสุรินทร์กวนอยากเสียเงิน ประกอบด้วยผู้พิการ พี่จุ พี่จุกพิการแขน ข้างไหนฮะ <laughs> ผมก็พิการเจอกันครับมาหลุม19ครับมาเจอกัน
จากฉันไปก็คงเข้าใจ ว่าเธอต้องไป ก็คงเสียใจและคงเสียดาย แต่ก็ยังสบาย หากเธอจะทิ้งกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่ฝืนใจใคร ก็คงเลิกรากันไป แบบสบาย สบายสบาย
23 สิงหาคม 68 บนเกณฑ์หลุม 14 ของสนามกอล์ฟจิรปอดวันนี้ NCO 125 มาร่วมจัดกิจกรรมกอล์ฟในวันนี้นะครับ สุดยอดมากเลยนะ สนุกสนานมาก พี่เชษฐ์ก่อนเป็นไงบ้างมาเล่นครั้งแรกเนี่ยจิรประวัติเป็นไงบ้างช่วงนี้
กรีนดีแฟร์เวย์ดีแคดดี้สวยนายสนามใจดี
เชน
นายสนามเสประเทืองครับ
ปี
ทำสนามได้สุดยอดยอดเยี่ยมครับขอบคุณมากครับ
ผิวกรีนเราเป็นยังไง
ผิวกรีนนี่ หลุม นี่หลุมที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
หลุมที่14
หลุมที่14ผมออก double ครับ
double ครับแล้ว
กรีนเร็วมาก
หลังจากเราฝนตกไปประมาณ เกือบ20-30 นาทีเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาเล่นเลยทันทีเดี๋ยวพอพัดได้ไหมท่าน
ได้ครับกรีนไวกว่าเก่าอีก3ฟุตครับ
ดูสินะ3 ฟุตสั้นกว่าเก่า3 ฟุต
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ตุ๋ย
มาวันนี้ครั้งแรกครั้งหน้าต้องมาอีกมาล้างตากับพี่เทืองหน่อย
เป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้สนามใช้ได้
ใช่
สวัสดีครับ
ยศนี่ก็เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเป็นไง
สนุกครับ
ช่วงนี้สนามเราเป็นไงต้อนรับแขก
สนามเยี่ยมครับโอ้วันนี้อากาศดีมากเลยครับ
ได้อารมณ์นะ
ได้อารมณ์ครับ
ก็ขอบคุณท่านผบ.มทบ31ในการดูแลสนามกอล์ฟในการสนับสนุนนะครับ
ครับ
ทุกคนมีความสุข happy เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยเย้